ต้องยอมรับว่าไอ้ที่ลงเมื่อคืนเนี่ยหนักเกินไป
ฟองสบู่แตกแล้วนะคะ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่จบรอบของการเก็งกำไร
ดูกันที่ทองนะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการบีบให้ลงเนี่ยโดยไม่มีข่าวเลย คือทองรอบนี้ต้องเข้าใจก่อนนะมันขึ้นมาตาม silver นะ silver นิกเกิล
ค่ะ
copper ทุกอย่างถูกปั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเรื่องของการกักสต็อกและสต็อกมันหายไปจริงๆทรงนี้มันก็จะไปเข้าเขาตอนปี 1980 ไป เข้าเขาตอนปี 2011 2012 คือขึ้นด้วยผีบ้าอะไรก็ไม่รู้สารพัดเหตุผลนะฮะแต่บทมันลงเนี่ยเอาตาย นะครับ
ค่ะ
ตอนปี 2012 เนี่ยพอมันโดนเช็คบิลเนี่ยใช้เวลากว่า 7 ปีกว่าจะกลับมาที่เดิม แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ก็ให้น้ำหนักเกินกว่า 60% โอกาสเกินกว่า 60% แล้วกันประมาณ 60% ที่ ผมว่ามันต้องมีเด้งแหละเพราะว่ามันลงมาเยอะจริงๆ
คุณทรัมป์ยังเหลืออีก3ปี ทองอาจจะขึ้นในยุคของเขาได้อีกหรือเปล่า เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ อย่างที่เมื่อก่อนใน Wall Street เนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Taxi Driver Indicator แบบนั้นที่หมายถึงว่าคือการที่จะเข้ามา มวลมหาประชาชนที่อาจจะอยู่วงนอกที่สุด
ใช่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 
ของความรู้ต่อสินทรัพย์แต่เขาเข้ามาแล้ว เมื่อวันหนึ่งที่คนกลุ่มนี้จะซื้อสินทรัพย์อะไรสักอย่างแปลว่าวันนั้นอะฟองสบู่มันมาถึงจุดที่สูงสุดแล้ว
ใช่แล้วมันก็ใช้ได้หลายคนบอกไม่เชื่อใช่ไหมว่าทองไม่เป็นอย่างนั้นหรอกผมก็อธิบายตอนต้นแล้วไงว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เป็นแบบนั้นมันไม่สามารถมีสินทรัพย์ใดเนี่ย
ค่ะ
ที่จะเอาชัวร์ได้เพราะมันจะทำร้ายใครมันจะทำร้ายคนคุมระบบ มันไม่ไปทางไงเพราะทุกคนก็จะไปที่ทางนั้นระบบเศรษฐกิจมันก็จะไม่เกิดขึ้นผลผลิตมันไม่เกิดขึ้นใครเดือดร้อนก็คนที่แม่งไม่ทำงานแล้วก็ได้มีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้มันจะเดือดร้อนมันไม่ยอมหรอก ถูกป่ะมันเป็นไปไม่ได้ มันจึงเป็นอะไรที่อย่างที่คุณกีตาร์บอกก็คือ taxi driver เนี่ยแหละ แต่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ taxi driver นะฮะก็ driver เลย นะฮะหรือไรเดอร์นะฮะเป็นไรเดอร์เนี่ยแหละนะครับชัดเจนมากที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งพอดีผมอ่ะ
ค่ะ
เขาจะเห็นหน้าเห็นตาผมในหลายๆสื่ออยู่แล้วใช่ไหมเวลาผมขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วมอเตอร์ไซค์แล้วอ้อย พี่ที่ออกทีวีใช่ไหมพี่อันนี้ซื้อได้ไหมเมื่อไหร่ก็ตามสมัยก่อนเขาบอกว่าหุ้นไทยอ่ะซื้อได้ไหม
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกหุ้นดีไหมหรอโอ้เมื่อนั้นนี่ไกลแล้ว มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้ง
มันคือสัญญาณมหาชนนะคะ คือเราต้องย้ำว่ามันไม่ใช่กลุ่มอาชีพใดอาชีพหนึ่ง
ใช่
แต่มันหมายถึงว่ามหาชนที่อาจจะไม่อยู่ใกล้ตลาดเขาเริ่มรับรู้มากแล้ว
ใช่
คือเมื่อนั้นเนี่ยคนที่เป็นเจ้ามือเขาก็อาจจะเอาจังหวะนั้นเนี่ยโยนของเช็คบิลขายของ
อันนี้ขอบคุณคุณกีตาร์มากที่ช่วยอธิบายเพราะเดี๋ยวคนเข้าใจผมผิดนะแต่ผมอธิบายแล้วว่าเป็นเหมือนแบบเป็นชุดอ่ะคนที่เข้าใจเศรษฐกิจจะโดนหลอกก่อน
ค่ะ ค่ะ
โดนหลอกด้วยชุดข้อมูลความรู้เนี่ยแหละที่ตัวเองเรียนมาก็ถูกหลอกใช่ไหมถูกกล่อม
ค่ะ
แต่คนที่ไม่เข้าใจเรื่องชุดข้อมูลทางเศรษฐกิจเขามองที่อะไรเขาจะมองแต่ที่เรื่องราคา
ค่ะ
เขาจะมองว่าเอ้ยราคามันได้ผลตอบแทนเรื่อยๆวันนั้นเขาก็เลยจะมาเมื่อนั้นมันน่ากลัว ก็เท่ากับว่าเขาเป็นคนวงนอกใช่ป่ะของเรื่องของการเก็งกำไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นวงนอกแล้วรับรู้แบบนี้คือมันโดยทั่วหน้าแล้ว เอาแล้วอย่างนี้ใครซื้อต่อก็เท่ากับว่าซื้อทุกคนซื้อครบแล้วไง
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วไม่ได้ไปดูถูกเรื่องไรเดอร์อะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันเป็น
อืม
indicator แล้วมันอันตราย นะครับ
ค่ะค่ะพี่ปิงแต่ว่าคือถ้าเราจะต้องเคลียร์จุดที่สำคัญนะคะมันคือจุดที่ฟองสบู่แตกแล้วนะคะหรือว่ามันเป็นเพียงแค่จบรอบของการเก็งกำไรสำหรับคนที่ leverage ใช้ margin นะคะหรือว่าการซื้อของ มหาชนในรอบท้ายในรอบดอยมันจบสิ้นเชิงหรือว่ามัน พักมันลงเพื่อที่อนาคตก็จะขึ้นต่อ
โอ้ข้อคำถามข้อนี้ตอบได้3อย่างนะฮะ เอาแบบแรกก่อนก็คือ เวลาเราโดนเคลียร์ของนะครับในระดับที่ทำให้เกิดการ liquidate แบบว่า force sell นะครับคนที่ไปเปิดอนุพันธ์แล้วโดนบีบให้ขายเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่า เขาเล่นหนักจริงๆ โอเคไหมฮะ ถ้าเป็นการเล่นหนักแบบ panic sell โดยที่มีข่าวยกตัวอย่างเช่น หุ้นไทยเคยลงวูบแบบนี้แล้วก็มีโดน liquidate เนี่ยอย่างเช่นตอนข่าวลือเรื่องของในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งเรา sensitive กันมากตอนนั้น ถ้าเป็นแบบนี้มันจะจบเร็วหมายความว่าก็จะพร้อมกลับขึ้นมาปรับเพิ่มขึ้นได้อีกถ้าข่าวนั้นเนี่ยไม่เป็นจริงโอเคไหมครับ แล้วสมัยนั้นเนี่ยเราก็มีตลาดเนี่ยก็โดน test ด้วยเรื่องข่าวลือเนี่ยหลายครั้งนะครับ หลายครั้งอ่ะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งแล้วก็เราก็จะหวั่นกลัวกับเรื่องนั้นทุกครั้งนะครับ คราวนี้พอมาดูกันที่ทองในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นการบีบให้ลงเนี่ยโดยไม่มีข่าวเลยเลย ถูกไหมก็เท่ากับว่าสอดคล้องกับสมมติฐานที่ผมบอกคุณกีตาร์ว่า silver มันจะถูกปั่น คือทองรอบนี้ต้องเข้าใจก่อนนะมันขึ้นมาตาม silver นะ silver นิกเกิล
ค่ะ
copper ทุกอย่างถูกปั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเรื่องของการกักสต็อกและสต็อกมันหายไปจริงๆทีนี้ นะครับถ้ามันลงมาแบบนี้ <laughs> โดยที่ไม่มีข่าวอะไรเลยเนี่ย มันน่ากลัว อ้าวมันทั้งที่สต็อกก็ไม่ได้มีอะไรทุกอย่างก็ไม่มีมันก็จะไปย้อนภาพตอนเหมือนโกโก้กับ coffee เมื่อ2ปีที่แล้ว มีปัญหาเรื่อง supply หายแต่ของมันก็ขึ้นไปเยอะแล้วก็ลงลงมาณปัจจุบันก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่อง supply หายอีกแล้ว หรือ มี demand ความต้องการใช้บลาบาบาบาเนี่ยมันทุกวันนี้ไม่มีใครต้องการพูดอีกแล้ว อันนี้ เป็นสิ่งที่ผมอะ ค่อนข้างเสียวไส้เพราะมันเป็นการลงบีบให้คุณต้อง liquidate อะ โดยที่ไม่มีข่าวอะไรเลย ก็แปลว่าเขาเคลียร์ของ ครับแต่ว่าทีนี้ อันนี้เก็บไว้ข้อแรกก่อนนะข้อที่2ก็คือแต่อย่างไรก็ตามโดยปกติแล้วอ่ะพอมันมีการถูกแบบว่าถูกบีบให้คุณต้องปิดสถานะของการสถานะ long หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะลงลึกเกินจริง ลงลึกเกินจริงต้องยอมรับว่าไอ้ที่ลงเมื่อคืนเนี่ยหนักเกินไป นะครับหนักเกินไปยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะแต่หนักเกินไปพอหนักเกินไปเนี่ยมันต้องมีขาดีด rebound ขึ้นมา แน่ๆนั่นหมายความว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่ใครที่ยังไม่ได้ปล่อยของก็อาจจะทำใจสบายหน่อยมันอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาให้คุณได้ขายของ เดาว่านะ แต่ว่าอาการที่แบบปรับเพิ่มขึ้นมาให้ขายของอ่ะคือโลกใบนี้ทุกอย่างตอนนี้มันเร็วไปหมด ไปเช็คดูการเคลื่อนไหวภายในของราคาทองกับ silver เมื่อวานเนี่ยมันก็ให้โอกาสเราหลายครั้งนะที่จะปล่อยของ งงไหม ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้วิธีคิดว่าพอมันลงมาแบบผิดปกติลงมาด้วยการถูกบีบให้คนที่เปิด long เปิดเล่นอนุพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถูกบีบต้องให้ force sell ต้องให้ขายเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีการเด้งขึ้นมาเนี่ยผมอะความมั่นใจไม่ได้สูงมากนะเพราะอะไรเพราะเมื่อวานอะมันเกิดเหตุการณ์นั้นไปแล้ว ระดับหนึ่ง มีช่วงเวลาหลายช่วงเวลาที่เขาเปิดโอกาสให้คุณได้ขาย พอคุณไม่ขายแล้วยังไหลลงมาแบบนั้นเนี่ยโอ้โห แปลว่าเอาตายว่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนเอาตาย นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ก็ให้น้ำหนักเกินกว่า 60% โอกาสเกินกว่า 60% แล้วกันประมาณ 60% ที่ ผมว่ามันต้องมีเด้งแหละเพราะว่ามันลงมาเยอะจริงๆ ส่วนไอ้เรื่องที่บอกว่าเขาเปิดโอกาสให้เราได้ขายเมื่อวานเนี่ยมันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัว ความรู้สึกข้างในเลยไม่ค่อยมั่นใจมากก็เลยเผื่อไว้ 40% สำหรับโอกาสผิดนะฮะ แล้วมันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาได้ นะครับแต่ทีนี้เอาข้อ1กับข้อ2มารวมกันเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงเป็นการเด้งเพื่อเตรียมลงต่อ นะครับ แล้วลงต่อจะมีโอกาสกลับมาปรับเพิ่มขึ้นไหมในระยะยาวมันขึ้นอยู่แล้วเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า ทองมันต้องเทียบกับดอลลาร์และดอลลาร์มันต้องพิมพ์ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว นะครับแล้วผมไม่แน่ใจตอนนี้เขายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องของ ตัว Treasury General Account นะครับก็คือ อเมริกามีถือทองไว้อยู่ประมาณ 8,000 กว่าตันเนี่ย เขายังไม่ได้
ค่ะ
book ราคาไงยังไม่ได้ปรับราคายุติธรรม นะครับถ้าปรับราคายุติธรรมเขาก็ต้องมีออกเป็นใบ
ค่ะ
Gold Certificate อะไรต่างๆแล้วก็ไอตัว TGA ยอดมันก็ต้องสูงขึ้นหนี้ก็ต้องลดลงเนี่ยเขายังไม่ได้ทำกลไกนั้น
ค่ะ
นะครับก็ราคาก็ไม่ควรที่จะลงเยอะมากอะไรมากมายหรือมันยังมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อยู่ เอาใหม่นะ ตามหลักแล้วทองมันควรต้องขึ้นโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ M2 ปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับหนี้สาธารณะต่างๆของอเมริกาที่มันสูงมันจำเป็นที่จะต้องมีการ reset แล้วก็ลดยอดหนี้ลงมาหนึ่งในเครื่องมือที่เขาต้องใช้ก็คือ ปรับ book ใหม่ก็คือมูลค่ายุติธรรมของราคาทองที่เขาถือไว้อยู่เขาต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นปรับราคา
Revaluation ทองคำที่เขามีอยู่ในคลัง
ถูกต้อง gold revaluation ถูกต้องก็คือเป็นการปรับเรื่องของ
ค่ะ
gold revaluation ก็คือเรื่องนี้เขายังไม่ได้ทำแต่เขามีแนวความคิดว่าจะต้องทำนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเขาเคยบันทึกราคาที่ระดับประมาณ
40 กว่าเหรียญ
40 กว่าเหรียญ ใช่ไหมคะคือจาก
40เหรียญเนี่ย
ปัจจุบัน 5,000 4,000 5,000
40 กว่าเหรียญ 40กว่าเหรียญตีเป็นมูลค่าในพอร์ตเขาเนี่ยใน reserve เขาอะแค่ประมาณ 20,000 กว่า 20,000 ล้านเหรียญเองมั้ง นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเขาปรับมาเป็นราคาปัจจุบันเนี่ยมันก็จะพุ่งทะยานขึ้นเป็นระดับแบบ
ค่ะ
trillion กว่าๆเกือบ2 trillion นะครับ2ล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ควรต้องปรับนะแต่ถ้าเทอย่างนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าในอนาคตมันต้องมา เรารู้แหละเพียงแต่ว่า
ค่ะ คือทองไม่ควรลงอนาคตราคาควรจะต้องขึ้น
ราคาควรต้องขึ้นแต่ว่าเวลาคุณขึ้นอ่ะคุณต้องขึ้นเป็นอย่างนี้ไง
ค่ะ
ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นอะไร
ไม่ใช่ขึ้นอย่าง <chuckles>
ใช่ก็คือเขาเรียกว่าขึ้นตามเขาเรียกว่าเป็นการขึ้นแบบโดยเฉลี่ยโดยที่มันเหมาะสมความชันไม่ได้สูงมากนัก นะครับขึ้นตามค่าเฉลี่ยแต่ในการค่าเฉลี่ยมันก็ต้องมีอะไร มี over คือเกินไป แล้วก็เวลาดิ่งก็ดิ่งเกินไป เขียนไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาคุณขึ้นเกินไปแล้วคุณกลับลงมาเนี่ยเขาเรียกว่า regression to the mean คือย้อนกลับลงมาที่ค่าเฉลี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันก็คือผมคิดว่า ทรงนี้มันก็จะไปเข้าเขานี่ข้อ3นะ ไปเข้าเขาตอนปี
ค่ะ
1980 ไป เข้าเขาตอนปี 2011 2012 คือขึ้นด้วยผีบ้าอะไรก็ไม่รู้สารพัดเหตุผลนะฮะแต่บทมันลงเนี่ยเอาตาย นะครับ
ค่ะ
แล้วการ regression to the mean เนี่ย ความเสี่ยงก็คือใช้เวลานาน ใช้เวลานานยกตัวอย่างเช่น ตอนปี 1980 เนี่ย ขึ้นประมาณ 200% นะฮะในระยะเวลาประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเอง 100-200% ในระยะเวลาปีกว่าๆคล้ายๆกับปัจจุบันขึ้นโคตรเยอะเลย
ก็คล้ายๆตอน ค่ะ
คือขึ้นประมาณ 100% ในระยะเวลาปีนึงอ่ะ
ค่ะ
ปีหนึ่งนะฮะเพราะว่าต้นปีที่แล้วเนี่ยมันบาทละ 43,000 ผมจำได้ซื้อ ตอนนี้มันขึ้นไปบาทละ 80,000 ก็แปลว่าเกือบ 100% ใช่ป่ะมันก็เป็นความโฟโมมากนะครับ
ใช่
ก็ทีนี้กลับมาว่า ตอนปี 1980 เนี่ยพอขึ้นเยอะเนี่ย สุดท้ายแล้วก็โดนเช็คบิล เหตุผลต่างๆนี่กลายเป็นเรื่อง bullshit นะฮะ เวลามาเช็คบิลเนี่ยคุณขึ้นไปในระดับแบบ 100-200% เวลามันดอดาวอ่ะตอนนั้นมันดอดาวก็คือลงมาจากยอดอ่ะ 50% ถึงจุดต่ำสุดนะประมาณ50กว่า ฉะนั้นแล้วสมมุติว่าคุณเริ่มจาก100เหรียญ คุณขึ้นไปได้เป็น300เหรียญขึ้น 200% เป็น300เหรียญ โอเคไหม เวลามันดอดาวจาก300อ่ะ มันลงมา 50% จาก300นะ ก็คือหายไป150นึกภาพดิฮะ300ลงมาเหลือ150อ้าวจริงๆแล้วมันขึ้นแค่ 50% เองจาก100นึง เนี่ยกำลังสิ่งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกลัวว่ามันจะเกิดขึ้น อ๋อนอกนั้นไม่พอระยะเวลาในการดอดาวเนี่ย กินไปร่วม10ปี รอบนี้ปี 1980 นะฮะและกว่ามันจะฟื้นกลับขึ้นมาเทียบเท่ายอดเดิมใช้เวลา20ปี25ปีด้วย ก็แปลว่าตั้งแต่ผมเกิดเว้ยยันผมจบโท ทองกลับมาที่เดิมที่เคยทำยอดไว้ ตอนในระหว่างที่ผมเกิดแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยทองมันแค่บาทละ 2-3 พันใช่ไหม แต่พอผมจบโทบาทมันเริ่มกลายเป็น 5-6 พันแล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไปเป็นหมื่นซึ่งเพราะว่าตอนนั้นโลกได้เริ่มรู้จัก QE แล้วจากเหตุการณ์.com bubble อลันกรีนสแปนตัดสินใจใช้ QE ครั้งแรกแล้วก็กดดอกเบี้ยต่ำโลกมันเริ่มรู้แล้วไง ว่ามีเครื่องมือตัวนี้ <laughs> ทองมันเลยเริ่มขึ้นนะฮะ ทีนี้ตัดมาตอนปี 2011-2012 ก็มีอาการคล้ายกัน นะครับแต่ตอนปี 2011-2012 ต้องยอมรับว่าตั้งแต่อลันกรีนสแปนเนี่ยตัดสินใจกดดอกเบี้ยต่ำแล้วขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นแล้วก็ใช้ QE เล็กๆเนี่ย จริงๆแล้วทองขึ้นยาว10ปี ตั้งแต่ประมาณปี 2002 อ่ะยาวจนถึงปี 2011 2012 คือขึ้นวันละเล็กวันละน้อยปีละเล็กละน้อยขึ้นเรื่อยๆขึ้นทุกปี ขึ้นทุกปีแล้วมาขึ้นเอาหนักๆเนี่ยปี 2011 2012 นะฮะขึ้นแบบว่าปี2ปี 50-60% น่ะ นะครับขึ้นเยอะ ตอนปี 2012 เนี่ยพอมันโดนเช็คบิลเนี่ยใช้เวลากว่า7ปีกว่าจะกลับมาที่เดิม แล้วลงจากยอดเท่าไหร่ 30% เลยนะ ทอง 30% ก็ ตอนนั้นทำเอาโบกทองในบ้านเราเจ๊งอ่ะ โบกทองพวก Gold Future เจ๊งเลยต้องมานั่งแบบว่าควบรวมหรือว่าต้องไปเพิ่ม product เป็น Safe 50 Future เหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นแล้ววันนี้ มันก็เลยสุ่มเสี่ยง มีโอกาสสูงมากเลย ด้วยความที่มันขึ้นมาเยอะบวกกับเหตุผลต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าเขาจะเช็คบิล เขาจะไม่ปล่อยให้เราเนี่ยร่ำรวยกันง่ายๆหรอก มันมีสิทธิ์ที่จะ1ดอดาวเยอะ2ใช้เวลานาน ก็กังวลนะเป็นความกังวลก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เสียวเพราะผมก็ไม่ได้ขายทองทั้งหมดผมอธิบายไปแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าผมมีทองอยู่3กอง กองใหญ่สุดทำอะไรไม่ได้เลย ก็แปลว่าตอนนี้ผม unrealized gain หายไปเพียบเลยบ้านหายไปหลังนึงบอกได้เลย เห็นป่ะก็ต้องยอมรับเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้น แต่กองทุนรวมอ่ะปาทิ้งหมดเลยตั้งแต่เห็นนักร้องซื้อนะฮะ กองทองเล็กๆที่ไว้เก็งกำไรเนี่ยก็ไม่ได้ขายนะฮะ ผมก็บอกคุณพลอยเอาก้อนนี้กองเนี้ยผมยกให้คุณแล้วกัน
ค่ะ
มันขายไม่ได้ ไอกองเนี้ยคุณไปขายร้านทองไม่ขายไม่รับขายกันเว้ยเมื่อวานรู้ป่ะ จริงๆแล้วเขาเริ่มไม่รับกันตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 แล้วอ่ะ
รับซื้อ
ไม่รับซื้อคือถ้ารับเขาก็จะกดราคาคุณต่ำมากผมก็เลยบอกถ้าอย่างนี้ที่รัก
ค่ะ
ปิงปิงรักคุณมากเอานี้ไปแล้วกัน ก็ยอม
แต่ให้เมื่อวานนะวันที่ให้คือวันที่ทองลง6-7 พัน
ของ ก็โดยสรุปก็คือตอบคำถามคุณกีตาร์แล้วกันว่า ผมคิดว่ามันไม่ธรรมดา นะครับแต่อันนี้ข้อแรกนะแรงบีบที่ทำให้ขายเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะมันไม่มีข่าวอะไรเลยซึ่งมันน่ากลัวนะครับ ถ้ามีข่าวแบบตอนสมัยเราโดน panic sell อย่างเช่นตอนข่าวลือเรื่อง
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่9ถ้าข่าวลือจบไอ้ความ panic เนี่ยมันก็จะคลายเลยแต่อันนี้ไม่ใช่แปลว่าเขาเคลียร์ของ ข้อที่2นะครับ อย่างไรก็ตามผมก็มองว่าการ liquidate รอบนี้เนี่ยมันทำให้ลงลึกมากเกินไปมันเลยเพิ่มโอกาสที่เราจะได้เห็นการ rebound ในสัปดาห์หน้าได้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าคงไม่ได้เห็นการทำ new high ได้ง่ายๆยากมากยากมากแต่มันอาจจะได้ขึ้นมาใกล้ๆยอด high นะมันมีความเป็นไปได้นะครับแต่ไม่คิดว่าจะทำ new high ยกเว้นมีปัจจัยอื่นๆหรือเขาอาจจะเล่นอีกรอบนึงแต่มันก็ต้องหา story ที่มัน firm มากอะ ที่ทำให้คนหายกลัวรอบนี้แล้วกลับเข้ามาซื้อมันไม่ง่าย นะครับมันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นข้อ2อาจจะมี rebound บ้างอาจจะมีเวลาให้เราได้เคลียร์ของอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมันยังมีคนที่เชื่อว่าลงมาเยอะแบบนี้แล้วน่าเอา เดี๋ยวเขาจะช่วยดันให้ นะครับข้อ3ก็คือในระยะยาวแล้ว จริงๆแล้วมันควรต้องขึ้นไปเรื่อยๆแต่เนื่องจากว่าเรามีการขึ้นแบบผิดปกติดังนั้นเราต้องยอมรับเรื่องของการ regression to the mean คือกลับลงมาที่การเติบโตโดยเฉลี่ย ในอดีตมันพูฟแล้วว่า เวลาคุณขึ้นแบบผิดปกติมากๆเนี่ยเวลามัน regression to the mean เนี่ย1ลงหนัก2กินเวลานานกว่าจะกลับมา ดังนั้นก็ต้องทำใจเผื่อเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ3 ข้อ
ค่ะ โอเคค่ะทีนี้มีเหตุผลที่อาจจะถูกตั้งคำถามเยอะนะคะว่าราคาทองเนี่ยอาจจะยังมีความผันผวนหรือว่าในทิศทางขาขึ้นได้อีกนะคะมันยังมีคุณทรัมป์อยู่ยุคที่พี่ปิงพูด
อ่า
ยุคนั้นไม่มีผู้ที่ตัดสินใจอย่าง aggressive รวดเร็วรุนแรงแล้วก็มีนโยบาย
อ่า อืมอืมอืม
ที่จะทำให้เกิดความ
อืม
ไม่แน่นอนสูงนะคะคุณทรัมป์ยังเหลืออีก3ปีทองอาจจะขึ้นในยุคของเขาได้อีกหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้คุณกีตาร์เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วย อภิมหา ชาตบุตร ตัวช่วยเลยนะผมบอกได้เลย
Father of all
เออคือว่าเป็นคนที่ ตัวช่วยอ่ะตัวช่วยจริงๆตัวช่วยมากๆตัวช่วยมากๆเอาจริงๆก็อาจจะเป็นความหวังของเรา ย้ำว่าผมไม่ได้อยากให้ทองลงเยอะนะยิ่งลงผมเดือดร้อนนะ
ค่ะ
ผมก็ แอบมีความหวังกับคุณทรัมป์อะว่าการสร้างความผันผวนอะไรเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเชื้อให้สามารถสร้าง story ความไม่แน่นอน พอสร้างเชื้อ story ความไม่แน่นอนได้ก็จะชักจูงให้คนเข้ามาซื้อทองได้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ